ไม่เคยผิดหวัง มิ้นท์ นวินดา โชว์ความขาวออร่าชุดนี้เกินห้ามใจ สวยตลอดเวลาสำหรับนักแสดงสาวคนสวยมิ้นท์ นวินดา ทั้งสวยเก่งความสามารถล้นเหลือเป็นขวัญใจของหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่หลายคนเพราะเจ้าตัวทั้งสวยและแซ่บ หากใครได้ติดตามอินสตาแกรมของเธอจะเห็นเจ้ามาในลุคแซ่บๆอยู่บ่อยๆจนเป็นไอดอลของสาวๆหลายคนเพราะเจ้าตัวสวยหุ่นดีและผิวขาวเหมือนหยวกกล้วยเลยจ้า ล่าสุดเจ้าตัวใส่ชุดว่ายสีชมพูขับผิวและที่มัมคันโชหลังเนียนกริบเลยจ้าขาวจั๊วแสบตาเลยจ้า พร้อมแคปชั่นว่ามีใครชอบฤดูฝนบ้างคะ มิ้นเป็นคนชอบดูสายฝนมากแต่ต้องไม่ใช่เวลาเลิกงานนะ มี Swimming in the Rain Hit Different เครื่องหมายสี่เหลี่ยม บี เค เค เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Thailand เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Hotel Sun Resort เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Kimpton Hotel เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Bangkok